อยู่หอข้างมหาลัยกับรูมเมทรวม3คน แถวนี้มีแต่ร้านข้าวอร่อยๆ แถมราคาถูกมากๆด้วย เลยทำให้พวกผมตระเวนกินทุกร้าน สลับกันไปมาไม่เว้นแต่ละวัน รูปร่างที่เคยสมส่วน ตอนนี้กลับกลายมาเป็นอวบระยะสุดท้ายกันหมด เลยมานั่งคุยกันระหว่างที่ในมือแต่ละคนต่างหยิบขนมเข้าปาก เราควรออกกำลังกายกันดีไหม ทุกคนต่างพยักหน้ารับ เพราะรู้สึกถึงเสื้อผ้าที่แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนต้องไปขยายเอวออก เสื้อที่ติดกระดุมแทบไม่ได้ เตียงที่แคบลงเรื่อยๆ สรุปตกลงกันว่าเย็นพรุ่งนี้จะไปวิ่งออกกำลังกายกันที่สนามกีฬาในมหาลัย พอถึงเวลาทุกคนก็ชุดมาเปลี่ยนเพื่อเตรียมไปสนามกีฬา พอไปถึงแค่นั้นแหละ คนแน่นมาก แทบไม่เหลือช่องให้วิ่งแล้ว หันมามองหน้ากัน เป็นอันตกลงว่ากลับเถอะ พอถึงหอเลยมาปรึกษากันใหม่ ตกลงเปลี่ยนแผนเป็นตอนเช้ามืดแทน คิดว่าจะวิ่งตรงข้างทางแถวหอนี่แหละ สักตอนตี 5วิ่งให้ได้เหงื่อสักชั่วโมง ค่อยอาบน้ำไปเรียนต่อตอน8 โมง เมื่อตกลงเสร็จก็ชวนกันไปกินหมูกระทะต่อ พอถึงเช้าปลุกนาฬิกาไว้ตี 4:30ทุกคนล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาหน้าหอ หน้าตามุ่งมั่นมาก ผมเริ่มออกวิ่งก่อน ตามด้วยเพื่อนอีก2คน วิ่งเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งข้างถนน อากาศดีมากๆ นี่คือฟินมาก ในที่สุดก็ได้ออกกำลังสมใจละ ในขณะที่กำลังวิ่งอยู่นั้น ข้างหน้าผมเห็นลุงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมเลยวิ่งเฉียงออกมาทางถนนนิด เพื่อไม่ให้โดนคุณลุง และหันไปกำลังจะบอกเพื่อนคนที่สองที่วิ่งตามมาให้ระวังลุงด้วย แต่ไม่ทันละ เพื่อนคนที่สองและสามวิ่งทะลุผ่านร่างคุณลุงคนนั้นกันหมดเลย